กดลบทำไมอะ
จดบันทึก
มาแล้วพี่ เปิด 88 คลิปมาวันเนี้ย <laughs> สวัสดีค่ะคุณพี่ นี่ ป้ายม้าลายอีกแล้ว อ่ะ พี่เมย์เข้ามา ยีนขาสั้น หน้าร้อนซัมเมอร์นี้ ไม่ขายไม่ได้นะจ๊ะ เกรด A สีสวยสดๆ แบบนี้เลย 3,200 บาท
เดี๋ยว ใช่ เมื่อกี้ใครได้รูปรีวิวไม่ใช่คนนี้ คนนี้คิวสอง
ไม่ใช่ เออ พี่มิวคิวสอง พี่กันกันอะไรไม่รู้ นี่ สวยๆ สะอาดสะอาดหายากนะพี่ ยีนขาสั้นเกรด A หายากแล้วนะจ๊ะ อุ้ย อุ้ย เอาดูเถิด ยังไม่ได้ใส่เลย เนี่ย อ่ะ ไม่ใหม่ได้ไงพี่ ยังไม่ได้ใส่เลยจ้ะ งานเดิมๆเลยนะ โอ้โห สวยมาก สวยมากค่ะ งานเดิมๆเลยค่ะ ใครรับรีวิว 3,200 บาทส่งฟรีนะ คละไซส์เลยนี่ ใส่ได้ชายหญิง โอ้โห พี่ดูเป้า ยีนเนี่ยต้องดูเป้าเลย นี่ มาเป้าไม่เปื่อยนะจ๊ะ โอ้ยมันสีเข้มจังวะ เนี่ยพี่บลูยีนสวยๆเลยรีดนิดนึงนะ ขอให้รีดนิดนึงนะคะคุณพี่จ๋า โอ้ยงานเดิมใหม่
ใหม่ อ่ะ
งานเดิมใหม่ๆ เป้าค่ะ แหกให้ดูกันอย่างนี้เลยจ้ะพี่จ๋าเนี่ย ไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย เพราะงานเราเกรด A 3,200 บาทนะคะ
ใหม่อ่ะพี่แล้วยีนผ้าหนา ผ้าดีมากป้ายห้อย ดู ตัวนี้หล่อจัด จริงผู้หญิงก็ใส่ได้นะทุกวันเนี้ย เนี่ยลูกค้า <laughs> เนี่ยดิ แต่งขาด ตัวนี้เป็นเอวยาวค่ะ 3,200ค่ะ ใครสนใจจัดได้เลยยีนขาสั้นตอนนี้ขายดีมากนะคะ
เกรด A ด้วยนะพี่นะ
รวมชายหญิงนะคะ ผ้าสะอาดมากเลยลูกค้าดูดิ ผ้าใหม่ผ้ายังแข็งแบบ
ผ้าดีเนาะ
ไม่ใช่ผ้าแบบบางลุ่ยนะคะลูกค้ามันเป็นเกรดมีเกรดนะพวกเนี้ย
ยีนมือสองเนี่ยมีเกรดนะพี่
ถ้าบอกเกรด A อะพี่ได้ผ้าสะอาดอยู่แล้ว ของหายากมากเลยค่ะตอนนี้ กว่าจะได้มารอของนานมาก
จริง ปรับกล้องขึ้นนิดนึงอะ
โอ้ยสีขาวขาวแบบ
ขาวจั๊วะเลยอะ ขาวก็ขาวจั๊วะ
พี่ใส่กับเสื้อ
หนูขอเลื่อนกล้องนิดนึงพอยัง ฮะ
พอแล้วพอแล้ว
โอเค
เดี๋ยวมันพอแล้ว
ลีค่ะ
ขาวจั๊วเลย
โอ้โหผ้าใหม่ ผ้านิ่มเลยพี่
พี่ดูดิ คือยังไม่ได้ใส่อ่ะไอสติกเกอร์แบบเนี่ย ยังแปะอยู่เลยอ่ะ ใหม่เลยอ่ะ มันไม่ค่อยแบบสั้นแบบสั้น
ไม่ใช่สั้นจุอะ
ไม่ได้สั้นแบบเซ็กซี่นะพี่ ดูดิ นี่ ทรงเด็กช่าง
มาว่ะ CK ค่ะ แบรนด์ห้างแบรนด์ high-end ที่แบบใครๆก็รู้จักนะคะพี่ CK ค่ะ เนี่ยทรงผู้หญิงก็จะเป็นทรงเนี้ยพี่สวยๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่
ดูข้างหลังนี่ ข้างหลังเป็น CK แบบเนี้ย สวยๆเลยค่ะ
โอนาวีค่ะ ป้ายติดป้ายห้อยอย่างนี้เลย
งานดีจริงพี่ โอ้โหสติกเกอร์ยังอยู่เลยอะ
ใช่
โอ้ให้ลูกค้าแคปที่นั่นก็มี
ยังแปะอยู่
เนี่ยพี่ดูดิ งานเดิมๆนะคะ ผ้าเขาจะสวยๆอย่างนี้เลย สวัสดีค่ะคุณพี่ ใครรับรีวิวส่งฟรีนะ สวยๆเลย
ไม่อ่ะพี่ดูดิ อันนี้ก็แบรนด์ห้างนะ
ผ้าใหม่
แบรนด์ที่ขายในห้างนะ
นี่พี่เมย์ไว้กับตัวนี้เลย ลีค่ะ ลี ลีนะคะพี่ๆ
มาอีกแล้วทรงเด็กช่าง
โอ้ไม่กริบ ลีแต่คือไม่กริบ
มาแล้ว
ดีจริง สวยจริง นี่คลาสไซส์เลยมีเล็กมีใหญ่
เท่าไหร่คะ 3,200 บาทค่ะพี่ เกรด A นะ รุ่นนี้เกรด
พี่ดู
A ประมาณ 120 ตัวบวกลบลูกค้า
เนี่ยเห็นไหม ไม่สั้นจู่นะพี่งานกำลังดีเลยอะ ผ้ากำลังสวยเลย งานเดิมๆเลยนะคะนี่
เก๋อะ คละไซส์นะ
มีหญิงมีชายคละไซส์เลยจ้ะ ผ้าสะอาดปะ
รีวาย มีไฟนะ
ไม่มี
รีวายโอ
โอ้
้
ยตัวนี้โคตรใหม่
ย
ใหม่แบบพี่ ใหม่ ใหม่มากค่ะ ใส่หรือยังก่อนน้อง <laughs> น้องคนนี้ใส่หรือยัง ดูดิ
รีวายอีกตัวค่ะ
อันนี้ทรงสวยพี่เจนวาง
ตกต้นทุนตัวละ20กว่าบาท
เนี่ยพี่เวลาซื้อผ้ามือสองมันมีเกรดนะคะ 2,500 เราก็มีนะ เอาจริง แต่มันจะเป็นแบบเซ็กซี่หน่อยนะ
ทรงคาโก้ค่ะ ยีน แล้วมีกระเป๋า ตรงนี้ น่ารักน่ารัก
ยิ่งใครเอาไปซักไปรีดนะพี่จะยิ่งใหม่ใหม่มากกว่านี้อีก โอ้ยลีอีกแล้ว ลีค่ะ นี่ แบรนด์ก็จะมีให้ได้ลุ้นบ้างนะคะ
แก๊ป
โอ้โห ดูความใหม่เถอะพี่ หนูอยากให้พี่เห็นผ้าจริงๆจังเลยอ่ะ ให้เห็นของจริงอ่ะ ดูดิว่าความใหม่มันใหม่ขนาดไหนอ่ะพี่ ดูดิ ผ้าใหม่มากอ่ะ
ทอมมี่ตัวนี้หล่อเลย เด็กแนวเด็ก
ป้ายหนังด้วยตัวนี้
ทอมมี่ค่ะ วินเทจค่ะ ป้ายหนังแบบวินเทจวินเทจเลย ทอมมี่
รีวายค่ะ นี่ รีวาย รีวายป้าย นี่ เนี่ยพี่
ทำไมไม่ทำ
สเวตเตอร์ฮูดป้ายกระทิงมีจ้ะ ยังโปร 3,500 อยู่นะ สั่งได้เลยนะคะพี่ สเวตเตอร์ฮูดมีพร้อมส่งขายกันตลอดทั้งปี โอ้โห งานเดิมแต่งขาด
American Eagle ค่ะ
งานเดิมแต่งขาดทรงอย่างสวยตัวนั้นเนี่ย อันนี้ก็งานเดิมแต่งขาด ทรงสวยๆเลยพี่
อันนี้ไม่ต้อง
นี่เห็นไหม สวยๆเลย
อุ้ยลูกค้าผ้าอย่างใหม่
<coughs> ลีค่ะ แบรนด์มีให้ลุ้นนะคะพี่เห็นไหม
เซอร์จัด
โอ้โหสวยเอาไว้กับตรงนู้นเลยเธอ
เซอร์จัด
ต้องถ่ายรูปให้ลูกค้าดูเนี่ย ป้ายใหม่ของมาสวยมาก นี่ มีเอวยางยืดอย่างนี้น่ารักจัง อ่ะลีนี่อันนี้ ลี
เนี่ยบางตัวมันเป็นแบบพับขาลูกค้า ถ้าใครไม่ชอบพับขาเลาะได้ออกมันก็จะเป็นขาปล่อยธรรมดา
โอ้ ย รีวายตัวนี้อย่างสวยเลยว่ะ พี่รีวายตัวนี้อย่างสวยเลยค่ะ ดูค่ะ
นี่ใคร
โอ้โห เห็นไหมพี่
เนี่ย
ทรงสวยมาก
ยุคเด็กยุค90
โอ้โห รีวาย
คือแบบ
คนตามหานี่ทรงนี้
ยุค 90ยุค90
นี่ American Eagle แต่งขาสวยๆอีกแล้วพี่งานเดิมเลย นี่ป้ายหนัง แต่งขาเอาไว้ก็แต่งขาให้หน่อยนะพี่แก เนี่ยของผู้หญิงก็สวยนะพี่เอาจริงเนี่ยเห็นปะ
โอ้โหยีนคาโก้
เนี่ยคือไซส์เธอเลยอะ เห็นไหม ถ้าเป็นงานเดิมมันจะสวยพี่พวกเนี้ย
ยีนคาโก้ค่ะโอ้โหหายากมากค่ะยีนคาโก้ ก็มีให้ได้ลุ้นกันไปจ้าใครไม่อยากลุ้นเอาลูกนี้ไป
พ่ออยู่ไหนเนี่ย ถ้าพ่อเธอเห็นพ่อเธอต้องชอบแน่เลย เนี่ยพี่ ใครที่ขายยีนขาสั้นนะบอกไว้เลย ป้ายนี้มาใหม่แต่ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนค่ะพี่ ผ้าหนาอยู่เลยเนี่ยตัวเนี้ย ผ้าแข็งเลยอ่ะ พี่ดูดิ หนูจะชอบให้ดูตรงเป้ากางเกงนะคะ มันยังไม่เปื่อยพี่
นี่วินเทจเอวสูงผู้หญิง สวยมาก
ไปคัดไปแยกขายนะพี่ ทำราคานะ ตัวไหนสวยมากขายแพงหน่อย ตัวไหนสวยน้อยขายลดหลั่นราคาลงมานะคะ อันเนี้ยรีวาย นะ
สีเข้มเข้ม ยีนเข้มเข้ม
ออกทรงสวยเนาะ
สวยไม่สั้นไม่สั้นมากไม่ได้สั้นแบบ
จุ๋ๆอ่ะ
จนแบบ รีวาย
โหผ้าดี ผ้าดีจริงๆ ใครขายยีนต้องติดใจแน่นอนเลยอะรุ่นเนี้ย
รีวายหล่อๆเลยครับ
โอ้ยความเข้มมันดิ พี่ดูความเข้มดิ ความเข้มความสีเขาอะ ดูค่ะ บอกเลยว่ากำไรเนี่ย ลี
ทรงผู้หญิงก็น่ารัก
เท่าไหร่ 3,200 ค่ะ เป็นงานเกรด A ลีค่ะ ใครรับรีวิวคือจะได้ทุกตัวนะ
ลีเหมือนกัน
น่ะเห็นไหมแบรนด์ก็มี
สีใหม่มาก
เนี่ยพี่งานเดิมๆ สีสวยๆ อย่างนี้เลย ยิ่งซักยิ่งรีดยิ่งสวยนะ บอกเลยรุ่นนี้ เห็นไหม ให้ดูได้ทุกตัวนะคะ งานดีค่ะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีบ้างแต่น้อยนะคะพี่ มันจะอยู่ในหมวดที่น้อยถ้าเป็นเกรด A อ่ะ
รีวายมาอีก
โอ้ตัวนี้ผ้าสวยจังเลย
อุ้ยรีวายแล้วใหม่เธอ รีวายป้ายดำค่ะ ใหม่มาก
เออตัวนี้วินเทจมากเลยอ่ะ พี่ดูดิ สวยมาก
ยีนคาโก้
มาอีกแล้ว
ยีนคาโก
เนี่ยจับราคาได้หลักร้อยนะพี่พวกเนี้ย
้ โอ้ยหลายร้อยจ้าเขาขายกันหลายร้อยจ้ายีนคาโก้
เออ พี่ดูดิ นี่เหมือนโปโลปะ โปโลคาบก็ว่าล่ะไม่ผ้าสวยจัง เนี่ยพี่ ข้างหลังคือปักม้าตัวใหญ่ๆเลย เห็นไหม ข้างหลังปักม้าตัวใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้โห เจ็บช่าง
นี่ ตัวนี้แหละวิโช
สียีนสีดีมาก 3,200 คุ้มค่าคุ้มราคานะคะพี่ เนี่ยทรงผู้หญิงก็น่ารักพี่เห็นไหม เดี๋ยวใครแยกทรงผู้หญิงเดี๋ยวจะทำแบบเป็นรูปถ่ายรูปให้ดูอีกทีนะ เนี่ยยีนสีคือสวยนะ
สีเหลืองวินเทจมาก
เห็นไหม พี่สวยๆเลย ของผู้หญิงก็สวยค่ะ พี่เอาไปขายได้ทั้งลูกแหละพี่ อยู่ที่ว่าตัวไหนได้ราคาสูง ตัวไหนได้ราคาไม่สูงนะ
ทรงเดิมสามส่วน
เนี่ยเธอเห็นไหม ทรงคล้ายๆกันเลย เนี่ยผ้ายีนผ้าหนาเหมือนกันเลย สวยสิสวยพี่โจ๊กเอาเร็ว
อยู่แยง ลี
ออกสวยมากเลยพี่โจ๊กลูกเนี้ย ดูดิ เดี๋ยวต้องนับก่อน
อู้ลีป้ายหนังค่ะเออป้ายหนังป้ายธรรมดา ตาลาย
พี่โจ๊กแชร์ให้น้องหน่อยเร็ว
พี่โม่ไม่เอาจะเอาอันนี้ไว้ข้างล่าง
อีกแล้วเหรอ
ไม่เอาพวกนั้นขึ้นข้างบนเออเอานั้นไว้ข้างล่างเออ
อีกแล้วเหรอพี่โจ๊ก อีกแล้วสิ สวยๆอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม American Eagle ค่ะ ทรงสวยทรงเดิมเลย โอ้โห รีวายอีกแล้ว แชร์และขอบคุณค่ะเซียรีวายค่ะ
พี่โจ๊กเอาดิก็เอาของผู้หญิงไปให้ ร้านแฟนพี่โจ๊กขายพี่โจ๊กก็เอาแต่ของผู้ชายไปเนี่ยคุ้มจะตาย
เออทรงสวยพี่โจ๊ก พรุ่งนี้ไปหาได้เลยเข้ามาเลย
เนี่ย จริงนะพี่โจ๊ก
ออกสวยลูกเนี้ยออกสวย หรือจะมาดูของก่อนก็ได้พรุ่งนี้ถ้ายังอยู่นะ นี่ สวยๆผ้าดีๆเลยพี่
ลีค่ะ ลีแล้วดูผ้าดิสีเข้มใหม่มาก
เนี่ยเข้มๆเลยเห็นไหมเป็นงานนอกผ้าเขาจะค่อนข้างดีค่ะ
นี่ เอวสูงสวยอะ
งานเดิมเลยพี่ อาริโซนาค่ะเนี่ย สวยมากค่ะขอบคุณค่ะ
DKNY ยีน
อุ้ยดีเคนวาก็แพงนะพี่ เห็นไหมผ้าสวยๆเลยค่ะ
โหลีจะเยอะไปไหนวะเนี่ย
อุ้ยว่าจะรีเยอะรีวายอีกแล้วเธอว่าบาป
ลีเยอะเออ ลีเยอะมากเลย
ว่าบาปไป รีวายค่ะ ดำสนิทดำปิดปีเลยนะนี่ตัวนี้ รีวายอย่างสวยเลยพี่ ดูดิ
อเมริกัน Eagle แต่งขาดตัวนี้
ทรงเดิมเลยอะ
สวยเลย
ต้องแยกทรงผู้หญิงด้วยนะ
ป้าย American Eagle เดี๋ยวพับอีกที
เนี่ยเอวสูงวินเทจค่ะ
DKNY ค่ะ DKNY ปะ
3,000ใช่ไหม 3,200คุณพี่ คุ้มๆเลย 3,200 สวัสดีค่ะ
โห นี่ต้องเป็นพวกงานวินเทจแน่เลย
สวัสดีค่ะคุณแพ่ สวยครับพี่เอ็มมาแล้ว
นี่ ทรงเดิมผู้ชาย
เนี่ยงานเดิมสวยๆสะอาดๆเลยใครรับรีวิวนะคะ 3,200 บาทส่งฟรีค่ะ สั้นกำลังสวยเลยคุณพี่
ลี
เนี่ย ป้ายห้อยค่ะ ไม่ใช่แนวร้านพี่อ๋อเหรอไม่ขายนี่ฮะพี่เอ็มขายเสื้อยืดใช่ไหมเดี๋ยวรอก่อนนะ เนี่ย เอ็นยังอยู่เลยค่ะยังไม่ได้ใส่เลยตัวนี้เป็นเอวสูงวินเทจค่ะ พอจะมีขายาวทำงานบ้างไหมมี คุณพี่เอาอะไรอ่ะ work pants หรอหรือเอาลูกฟูกหรือเวทปอยลูกฟูกมีมา2ลูกนะ มาน้อยมากเลยไม่ได้แบบบอกใครไม่ได้รีวิวเลย เสื้อเชิ้ตทำงานก็มีนะเผื่อใครรอนะคะเดี๋ยวเผื่อตอนเย็นอาจจะรีวิวให้เดี๋ยวดูอีกทีนะ โอ้โห ทรงเดิมอย่างเท่เลยตัวเนี้ยเธอดูดิ วัยรุ่นพูวิลล่าปะเนี่ย
ต้องถามมาเลย อะไรชอบ
นี่ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นอะไรขาสั้นเลยนะเดี๋ยวนี้ นี่สวยๆเลยพี่งานเดิม อุ้ยลีทรงช่างค่ะนี่เป็นไง เป็นไง ป้ายนี้เขามีของอยู่เด้อ เกงทำงานหญิงเหรอ ยังไม่มีเลยคุณพี่
มีเกงแนว skinny ได้ป่ะถามดิ
ฮะ
skinny ได้ไหม
skinny ได้ไหม คุณพี่
เน
นี่ เธออันนี้ทรงช่าง ทรงช่างอยู่ไหน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าได้หัวผ้าอะไรบ้างเผื่อพี่ๆคนไหนอยากรับกระสอบรีวิวรับได้เลยได้ทุกตัว 3,200 บาทส่งฟรีหรือใครที่อยากได้กระสอบใหม่ก็ได้นะคะพอดีของใครเพิ่งมาลงนะ ไม่ทันค่ะยังพอมีเหลือไว้สักอาทิตย์ไหม
อันนี้เหรอ
รุ่นนี้เหรอคะพี่ลองทักมาก็ได้พอดีของใครเพิ่งมานะ อาจจะแบบช่วงนี้ไลฟ์มันไม่เปิดการมองเห็นน่ะถ้าบางคนยังไม่เห็นก็อาจจะยังมี เดี๋ยวใครนับให้นะว่าได้กี่ตัวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าออกอะไรบ้างสวัสดีทุกคนค่ะ พี่ๆที่เข้ามาใหม่เนาะนี่แต่งขาดงานเดิมเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรเยอะละพี่เอาไป สวัสดีทุกคนนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะพี่ๆ มุกกี้เธอจะให้ฉันเอากล้องออกให้ไหม เราไปดูกันเลย
กล้องเลยนะพี่พอดีเราใช้ไลฟ์สดสองกล้องนะคะ
เนี่ยงานเดิมงานเดิมเดิมสวยๆเลยค่ะอุ้ยหัวผ้าเยอะออกเยอะอยู่นะเนี่ย จับราคาได้พี่คุ้มค่ากับราคา 3,200 บาทแน่นอนคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนค่ะพี่ดูมันออกไอ้นี่ดิทรงไอ้นี่ดิเด็กช่างอะ
เพิ่งมาพี่สาวใต้สวัสดีค่ะ3,200ค่ะ
นี่ นี่อันนี้เรียกทรงอะไรนะเธอ
ทรง คาโก้
ทรงคาโก้เอ๊ะเป่าข้างหน้าเนี่ยนะเนี่ยพี่ดูแบรนด์ดิ แบรนด์นะโอ้โห CK ครับรีวายรีวายรีวาย เนี่ยโอ้โห หูลีออกรีวายเยอะมากเลยอ่ะ
ใครรับ
พี่หนูขอโทษนะนี่
ไม่งั้นนี่ฉันจะส่งให้พ่อฉันถ้าไม่ติดว่าฉันเพิ่งจะส่งไป หมดกระสอบนึง
ออกเยอะมากเลยดูทอมมี่ตัวนี้อย่างสวยเลยพี่ใครสนใจนะรีบสั่งเลยนะ 3,200 บาทเกินราคาแน่นอนนะคะพี่นี่แคปกันได้เลยค่ะ